สวัสดีจ้า วันนี้ยายสิมาคั้นส้มผักอีกแล้วจ้าพี่น้อง ส้มผักแป้นใส่กะหล่ำปีเนาะจ้า นี่ค่ะ คั้นบ่หลายนะพี่น้องเนาะ ผักแป้น ผักแป้นหรือว่าผักกุยช่ายเนาะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เอากะหล่ำปีใส่นำ เพิ่มว่าแข็งจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง คั้นพอได้จักกระปุกหนึ่งนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ใส่เกลือ คั้นน้ำหื้อเพิ่นออกก่อนค่อยไปล้างเนาะจ้าพี่น้อง สูตรยายนี่ล่ะจ้า ไว้กินกับป่นกับแจ่วพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง กะหล่ำปี คั้นแล้วก็สิไปปั้นเอาน้ำออก ล้างออกเนาะจ้าพี่น้อง จั่งสิมาคั้นใส่เกลือใส่ผงนัวอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง กะหล่ำปีเคิ่งหัวจ้า ผักแป้นพี่น้อง ผักแป้นบ้านเฮา หรือว่าคนไทยเขาเอิ้นสิผักกุยช่ายเนาะจ้าพี่น้อง ผักแป้นเนี่ยมาจากเมืองไทยเด้อจ้านี่พี่น้อง เอาหัวเพิ่นมาเนาะจ้า บ่ตายเด้อพี่น้องเอ้ย แม่นหิมะสิตกหรือว่าอากาศหนาวๆ ก็บ่ตายพี่น้อง ยังแฮงแพร่หลายกว่าเก่าอีก ปลูกได้แม่นผักอันนี้ล่ะจ้าพี่น้อง อยู่เมืองนอกบ่ว่าหน้าร้อนหน้าหนาวปลูกได้คือเก่าจ้าพี่น้อง หน้าหนาวบ่ตายเด้อจ้า แต่ผักอย่างอื่นนี่สิปลูกได้แต่หน้าร้อนเนาะจ้าเนาะพี่น้อง เที่ยวก่อนแม่นคั้นผักใบกระเทียมใส่กับอันกะหล่ำปีเนาะจ้าพี่น้อง เที่ยวนี้ก็เลยได้ผักแป้นมา ก็เลยสิมาคั้น คั้นแต่ผักแป้นพี่น้อง มันสิเหนียวเนาะจ้า ต้องเอากะหล่ำปีมาผสมจักหน่อยพี่น้อง นี่ ตัดแล้วเด้นี่พี่น้องนี่ นี่ ยายก็ได้ไปปั้นเอาน้ำไปล้างน้ำออกแล้วสองน้ำแล้วจ้ะพี่น้องนี่ บัดนี้ก็สิมาคั้นใส่เกลือใส่ผงนัวเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่มีข้าวพี่น้อง บ่ได้หุงข้าว บ่ได้นึ่งข้าว ยายก็สิรอเอาน้ำซาวข้าวใส่มื้ออื่นเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เปรี้ยวคือกันค่ะ ช่วงนี้มันหน้าร้อน เปรี้ยวเร็วคือกันจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ บัดนี้ก็สิมาปรุงเลยจ้ะพี่น้อง ยายก็สิเอาน้ำตาล น้ำตาลตัดจักช้อนน้อยๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ช้อนชานี่จ้ะ นี่จ้า นี่ยายก็สิใส่ผงนัวพี่น้อง ผู้มักเนาะค่ะเนาะ มักผงนัวพี่น้อง จากนั้นยายก็สิใส่เกลือ บ่กะบ่เกณฑ์ดอก ซิมเบิ่งเอาซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าแม่นมีข้าวเหนียวใส่นี่ มื้ออื่นก็ได้ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายบ่มักกินเปรี้ยวเด้อจ้ะพี่น้อง พอสีอ้อยมอยนี่ก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะ ผักแป้นคั้นใส่กะหล่ำปีจ้ะพี่น้อง เฮ็ดส่ำนี้คนเดียวกิน กินบ่ทันก็เปรี้ยวสูเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง คั้นเสร็จแล้วก็สิได้ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง บ่คั้นหลายเนาะจ้า มื้ออื่นหุงข้าวก็สิเอาน้ำซาวข้าวใส่พี่น้อง มื้อฮื้อก็กินได้เนาะจ้าเนาะ เนี่ยจ้ะ ส้มผักแป้นใส่กะหล่ำปีพี่น้อง แต่พอกินหมดเนาะจ้าพี่น้อง กินกับป่นกับปลาแดกบองประมาณนี้ล่ะจ้า แซ่บพี่น้อง คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า